ปลูกหญ้าแพงโกล่ารายได้งามวันละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทเลย สวัสดีครับ วันนี้ผม เคคิม Channel นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู หญ้าแพงโกล่านะครับผมที่สามารถทำรายได้ให้กับเพื่อนๆเกษตรกรที่ปลูกหญ้าแพงโกล่า ไว้สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นควายเป็นแพะนะครับผม สามารถปลูกไว้แล้วก็สามารถขายได้ด้วยนะครับผม สร้างรายได้อีกทางนึงนะครับผม หญ้าแพงโกล่านี้เขาจะขายกันอยู่ที่หน้าสวนประมาณกิโลละสี่บาทถึงห้าบาทนะครับผม ถ้ามีออเดอร์เข้ามาฟาร์มไหนสั่งไว้เป็นประจำก็จะ ได้ตัดส่งเกือบทุกเช้าเลยนะครับผม สวนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดอุดรนะครับผม เขาก็จะปลูกไว้ประมาณสองไร่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างที่ หญ้าที่ตัดไปแล้วนะครับผมวันนี้ก็ มีลูกค้ามาสองเจ้านะครับผม ก็เจ้าละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมประมาณ เจ้าละสามร้อยกิโลนะครับผม ก็ส่ง ฟาร์มควายงามนะครับผมในเมืองอุดรนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากมาซื้อไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ ไว้ที่สวนตัวเองก็ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับผมหญ้าแพงโกล่านี้ดีอย่างหนึ่งนะครับผม เราสามารถตัดแล้วทำเป็นหญ้าแห้งได้ด้วยนะครับผมตัดแล้วก็สามารถตาก ให้แห้งก่อนแล้วก็ทำเป็นมัดเหมือนฟาง ฟางแห้ง ฟางข้าวอะไรพวกนี้นะครับผม ตรงนี้หญ้าแพงโกล่านี้เราสามารถปลูก ตัดแล้วก็ใช้ ลำต้นนี้ไปปลูกนะครับผมปลูกแล้วประมาณสองเดือนนะครับผมก็จะได้ผลผลิต ก็จะสามารถตัดได้ขยายพันธุ์ต่อได้แล้วก็เอาไป ให้สัตว์เลี้ยงเราได้นะครับผม หญ้าแพงโกล่าก็จะชอบ อตอนปลูกนี้เราจะทำเป็นเหมือนเป็นโคลนตมนะครับผม ที่ปลูกนะครับผมเหมือนเราจะทำ เตรียมที่หว่านข้าวอะไรพวกนี้นะครับผมเป็นโคลนตมสักหน่อยแล้วก็ นำท่อนพันธุ์เนี่ยไปหว่านลง หว่านลงตามโคลนแล้วก็ย่ำย่ำให้มันจมโคลนลงไปสักหน่อยนะครับผม แล้วก็ทิ้งไว้นะครับผมไม่นานก็จะเขียวงอกขึ้นมานะครับผม เราจะไม่ปล่อยให้น้ำแช่นะครับผมสำหรับหญ้าแพงโกล่านะครับผมถ้าเราตัดแล้วอย่างเงี้ยครับผมเราปล่อยน้ำใส่กลับเข้ามาแป๊บเดียวครับผมหญ้าก็ขึ้นเขียวขึ้นมาสามารถตัดได้อีกรอบหนึ่ง ก็จะตัดได้เรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับสวนนี้เขาบอกว่า เวลาหน้าฝนเนี่ยเขาจะไม่ได้ผลผลิตเลยเพราะว่าเขาไม่มีที่ระบายน้ำนะครับผมเวลาหน้าฝนน้ำก็จะเต็ม ที่นาเลยไม่มีที่ระบาย มันก็จะทำให้น้ำขังหญ้ามันก็จะไม่ขึ้นครับผม อันนี้ก็จะแต่สำหรับที่น เพื่อนๆคนไหนที่สามารถมี ท่อระบายน้ำได้ก็จะได้ผลผลิตตลอดทั้งปีเลย เวลา ผลผลิตออกเยอะๆไม่จำหน่ายไม่ทัน เราก็ยังสามารถทำเป็น หญ้าแพงโกล่าอัดก้อนได้ เขาขายกันอยู่ที่ประมาณก้อนละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับผม เพื่อนๆลอง หาไปปลูกดูนะครับผม อย่างเจ้านี้ก็ จะนำไป เลี้ยงวัวกับควายนะครับผม ก็มารับที่สวนกันเลยครับผม นี่ก็จะเป็นอีกพืชเศรษฐกิจสำหรับสัตว์เลี้ยงอีก ทางหนึ่ง เพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะครับผม อันนี้ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วนเจ้านี้ก็ประมาณสองไร่ครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ